รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับศูนย์ต่อศูนย์ฝั่งนู้นเป็นเต้ยร้อยเอ็ดและเอร้อยเอ็ดนะครับ เลนเปิดฟอร์ดยกเอาล้นเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลยกมาเต้ยร้อยเอ็ดโอ้โห เรียบร้อยฮะ หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับถ้าล้นไปแบบนี้นะฮะ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เปิดฮะลูกนี้ว่าไงเลน หยอดติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลเอร้อยเอ็ดโอ้โหเป็นแต้มแล้วครับ ใส่สกอร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมฮะอย่างเต้ยร้อยเอ็ดนะครับสองต่อศูนย์แล้วฮะ สองต่อศูนย์แล้วครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟ ไปที่ไหนหยอดมาเลนเปิดซ้ายฟอร์ดโจกเลนทวัต เอาละครับติดบล็อกเป็นแต้มหรือเปล่าเอาละฮะ สามแต้มรวดเลยครับฝั่งเอร้อยเอ็ดและเอร้อยเอ็ดฮะ สามต่อศูนย์ฮะ เอ เสิร์ฟมาฝั่งนี้ยังตีไข่ไม่แตกว่าไงเลนทวัตโอ้มาเลยครับ สกอร์ไล่มานะฮะหนึ่งต่อสามนะครับ หนึ่งต่อสามฟอร์ดเชียงกงฟอร์ดร้อยเอ็ด เสิร์ฟว่าไงเอาแล้วครับตะกร้อเข้าสนามอะฟอร์ดเชียงกง ป๋าชัยเชียงกงนะฮะสปอนเซอร์ฟอร์ดนะยกมาเตยร้อยเอ็ดโอ้โห ไม่รอดนะ ขึ้นนำไปสกอร์สี่ต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ฮะ ถือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายนี่ถือว่ามันแน่นอนนะฮะสี่ต่อหนึ่งครับ ว่าไงเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาหน้าซ้ายเลนเปิดฟอร์ดโจ๊กเลนทวัตโอ้โหเตะดีฮะลูกนี้ฮะ เตะหนีบล็อกนะครับ ใส่สกอร์ให้เพื่อนร่วมทีมแล้วตอนนี้ฮะ สองต่อสี่นะครับ สองต่อสี่ฮะฟอร์ดเชียงกงเสิร์ฟไปเข้ากลางเอยังอยู่ยกมาเตยร้อยเอ็ดซันแบ็กโอ้โห ถือว่าทำดีฮะลูกนี้ฮะ ซันแบ็กฉีกนะครับ ยังไงก็ไม่ทันนะ ห้าต่อสองครับ เปิดนะฮะเลนเปิดไม่ออกลากเล่นเองฮะ เอ้าเตะแป้งฮะลูกนี้ฮะ โอ้ยาวแล้วฮะตอนนี้ฮะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสองแล้วครับ หกต่อสองฮะ หยอดมาเลนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ยกลูกนี้เลน ทำดีฮะลูกนี้ฮะ เตะดีนะฮะเจ้าเลนนะครับเลนฟอร์ดเขา วัดนะครับ ฟอร์ดเสิร์ฟง่ายๆฮะโยงไป เต้ยเปิดเอยกเต้ยร้อยเอ็ดโอ้โหเตะท่วมเลยฮะ โอ้โห สดจริงๆฮะเต้ยร้อยเอ็ดฮะ
เห็นใจคนของไงส่งเสียง
เจ็ดต่อสามครับ เสิร์ฟโยงมาว่าไง ฟอร์ดเปิดยกเข้าไป เลนโอ้โหไม่ข้ามอีกแล้วฮะ แปดต่อสามแล้วครับตอนนี้ฮะ
แขนลายห่วงใย
โอ้สกอร์เริ่มห่างแล้วครับฟอร์ดยกเลน โอ้โหเตะท่วมเลยครับ โอ้โหนะครับ ทำดีฮะเจ้าเลนนะ สี่ต่อแปดนะโยงหลังไปเต้ยเปิดเอยกเต้ยร้อยเอ็ดโอ้เอาแล้วครับ ไม่ข้ามแล้วครับไล่มาแล้วฮะห้าต่อแปดแล้วครับตอนนี้ฮะ ห้าต่อแปดเสิร์ฟไปเข้ากลางเอาออกครับลูกนี้ฮะ เก้าต่อห้าแล้วครับฝั่งเอร้อยเอ็ดนี่นำอยู่สี่ช่วงตัวฮะ เก้าต่อห้าเลนเปิดฟอร์ดยกเลนทวัฒน์โอ้โหเตะดีฮะเริ่มเข้าฝักแล้วเจ้าเลนนะ โอ้โหไล่มาแล้วฮะหกต่อเก้าครับ เริ่มเข้าฝักแล้วฝั่งฟอร์ดเลนนะ หกต่อเก้าครับ โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นนะเจ้าฟอร์ด ได้ลุ้นแล้วครับเมื่อกี้นะฮะ สกอร์ตอนนี้เป็นที่ นะครับเปลี่ยนฝั่งฮะ เอาละครับ พร้อมฮะ สิบต่อหกครับ เอาละครับ สิบต่อหก เอาละฮะ สิบต่อหกฮะพี่เอว่าไงเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟไปหน้าซ้าย เลนเปิดฟอร์ดยกเลนทวัฒน์โอ้โหทำดีฮะเริ่มเข้าฝักฮะตอนนี้ฮะ ถือว่าทำได้ดีเลยครับ ตอนนี้ก็ถือว่ารุ่นพี่อย่างพี่เอพี่เต้ยก็นำห่างอยู่พอสมควรนะครับ เอาละฮะพี่เอซ้ายอยู่ฮะยกเข้าไป เตะลูกนี้ถือว่าทำดีฮะเต้ยร้อยเอ็ด ก็ยังคงเส้นคงวานะฮะในเรื่องเป็นตัวทำนะฮะเจ้าเต้ยฮะ สิบเอ็ดต่อ เท่าไหร่ฮะ ไม่ได้ยินนะกรรมการโอ้โหเดี๋ยวแล้วครับ ผิดบล็อกดับสอง โอ้โห เป็นแต้มให้พี่พี่เอสวัสดีครับ เป็นแต้มพี่เอฮะโอ้ห่างแล้วครับนำห่างไปแล้วฮะตอนนี้ฮะ สิบสองต่อเจ็ดฮะ เสิร์ฟไปว่าไงเปิดดีฮะเจ้าเลนยกเข้ามา เตะทั่วมาลูกนี้ เอาละครับไล่มาห่างๆครับแปดต่อสิบสองฮะตอนนี้ฮะ แปดต่อสิบสองครับ ฟอร์ดตัดเข้ากลางเอาแล้วครับเต้ยเปิดเอยกเอาห่างนิดนึงเต้ยยังได้ฮะโอ้โหยังได้ฮะเจ้าเต้ยฮะ อ่า เกือบแล้วฮะ สิบสามต่อแปดครับ เสิร์ฟไปโยงง่ายๆเลนเปิดฟอร์ดยก เลน ติดบล็อกลงฮะโอ้โหถือว่าบล็อกดีฮะบล็อก พี่เอร้อยเอ็ดนะครับ สิบสามต่อแปดแล้วฮะตอนนี้ฮะ เอาแล้วครับเปิดดีชงดีเลนทวัฒน์โอ้โหท่วมเลยฮะ โอ้ไล่มาห่างเลยครับ เจอรุ่นพี่กระดูกชิ้นโตอย่างพี่เอฮะถือว่ารอบแปดทีมนี่ใครแพ้ตกรอบนะครับ เก้าต่อสิบสี่ครับ เต้ยเปิดโอ้เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยกห่างฮะเต้ย โอ้โห แม่ ยกห่างๆนี่ยังทำได้ฮะพี่เต้ยฮะ ถือว่าสดเหลือเกินนะช่วงนี้ฮะ สิบห้าต่อเก้าครับ โยงหลังเหมือนเดิมฮะเลนเปิดฟอร์ดโยกไหลเข้ามาแก้ไขมาเอาโอ้โห โอ้พี่เอ อืมนี่แหละครับ ถือว่าใช้เหลี่ยมฉลาดฮะเจ้าเลนมาช่วยนะฮะ ช่วงหลังๆฮะ สิบต่อสิบห้าครับ เอาแล้วลูกออกฮะ สิบหกต่อสิบครับฟอร์ดเปิดดีชงดีเอา เอาแล้วครับ เอา ได้ฮะเต้ยร้อยเอ็ดโอ้โหเทฉีกหนีเลยฮะลูกนี้ฮะ แม่สดเหลือเกินฮะเต้ยร้อยเอ็ดฮะ เต้ยร้อยเอ็ดเสิร์ฟไป ฟอร์ดเปิดดีชงดีลูกเลนคล้องมาโอ้เรียบร้อยฮะ ดีเหลือเกินฮะ สิบสองต่อสิบเจ็ดครับ เอาซ้ายอยู่ฮะพี่ยกเข้าไปเตยร้อยเอ็ด ท่วมฮะ แม่ เตยร้อยเอ็ดสดเหลือเกินนะช่วงนี้ฮะ ใส่สกอร์อีกแล้วครับ สิบแปด ต่อสิบสองครับ ตะกร้อเข้าฮะ โอ้แต่ด้านซ้ายเลนเปิด ยกมาเลนโอ้โหติดบล็อกอีกแล้วฮะ เอาเวอร์ฮะโอ้ ไม่ได้แต้มฮะพี่ฮะ ดูเวอร์นะครับ บล็อกเวอร์นะ สิบสามต่อสิบแปดครับ ซ้ายอยู่ฮะพี่ยกง่ายๆเต้ยร้อย โอ้ไม่ข้ามฮะ เอาแล้วครับ ตามมาห่างแล้วครับสิบสี่ ต่อสิบแปดแล้วครับ สิบสี่ต่อแปดครับ เอาไม่ใช่ฮะโทษทีฮะ เอาใส่สกอร์อีกแล้วฮะสิบเก้าต่อสิบสี่นะครับ โทษทีฮะ สิบเก้าต่อสิบสี่ครับ เอายอนะลูกนี้ฟอร์ดอยู่ฮะ เลนโอ้ ตามมาห่างครับ ใส่สกอร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะเจ้าเลนะสิบห้าต่อสิบเก้าแล้วครับ ห้าต่อสิบเก้าฮะเต้ยเปิดเอยกซ้ายลูกนี้เต้ยร้อยเอ็ดซันแบ็กไปติดย้อไม่อยู่ฮะเจ้าฟอร์ดฮะพื้นไม่ดีฮะลูกนี้นะฮะ ยี่สิบแล้วครับตอนนี้ฮะขึ้นแท่นแล้วยี่สิบต่อสิบห้าครับ ยี่สิบ ต่อสิบห้าเกมไม่เกมอยู่ที่เจ้าเลนแล้วลูกนี้ โอ้ สิบหก ต่อยี่สิบครับ เลยเปิด โอ้ เอาละครับเป็นแต้มหรือเปล่าฟรี โอ้เป็นแต้มแล้วครับยังไม่เกมฮะ สิบเจ็ดต่อยี่สิบแล้วครับตอนนี้ฮะ สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ
คนละสองผลงานเพลงลงท้าย
เติมมาเตยเปิดเอาพินอีกแล้ว เอา
ช่วงเย็นนะครับทีมงานทีมงาน
เอาแล้วครับ
หลวงพี่ไผ่ครับจังหวัดมหาสารคาม
เล่นโอ้โหสิบแปดต่อยี่สิบแล้วครับ สองแต้มเท่านั้นนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ได้มาสามแต้มรวดฮะฝั่งฟอร์ดเลนนะฮะ สิบแปดต่อยี่สิบฟอร์ดเติมเอ้าเกมจนได้ฮะเติมออกเองฮะฆ่าตัวตายฮะเจ้าฟอร์ดนะครับ ถือว่าเอร้อยเอ็ดแล้วก็เจ้าเต้ยร้อยเอ็ดนะฮะเป็นฝ่ายชนะเจ้าฟอร์ดเชียงกงแล้วก็เจ้าเลนธวัฒน์ไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดแต้มนะครับ